เดี๋ยวกูลงยูทูบ
ลี่ทั่ว
วันนี้วันนี้อ่าน้องชายอ่ามาจากลพบุรีนะคะลพบุรีสตาร์ทมาเยี่ยมอาม่าอ่าอาม่าเป็นไงน้องชายคนนี้
ดี
ดี
นางใหญ่คนนี้ดีมากคิดถึงอยู่ตลอด
รักไหมคะ
มาเรื่อย
คิดถึง มาเยี่ยมอาม่าตลอด
มาบ่อย
ก่อนอาม่าจะจำอะไรไม่ได้ <laughs> ก่อนจะเป็นอัลไซเมอร์อาม่าเริ่มงงง
ไหนทำไงแสดงความรักทำไง
แสดงความรักต่อกันหน่อยค่ะโอ้
ทำไงทำไง ทำไงทำไงทำไง
อะ โอ้โห
ว้า
โอ้
ว
โห โอ้โหโอ้โหรักจริงๆนี่แสดงความรักเอ้ยไม่เคย
喂，这样好不好？就是。
เออ
นี่เห็นไหม
ไม่เคยหอมลูกแบบนี้เลยนะเนี่ยอิจฉาแล้วนะเราเริ่มอะไรนะ
ต้องให้จังมาดูเว้ย
เออ
ไอ้ฮา
เออเดี๋ยวส่งไปให้จังดูดีกว่า
เออ เราเริ่มน้อยใจแล้วนะ พี่เสีย
น่าจะไม่ซอยซิม
มักอัง
เออเราเริ่มมักอังแล้วนะ
อ่ะ อ่ะ
เออเราอิจฉานะทำไมรักน้องชายขนาดนี้อ่ะน้องชายพูดถึงอาม่าหน่อยค่ะพี่สาวคนนี้เป็นไงคะ
พี่สาวคนนี้เก่งกับเขาหมด